คือเข้ามาที่ปานามา888ปทนตัว AI คือเข้ามาที่ปานามา888มิติใหม่ของการพนันออนไลน์
โอเคครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกันกับ Lp ไปเรื่อยเช่นเดิมนะผมวันนี้เราจะพาไปดูการ ห่อองุ่นกันนะครับ แล้วก็ สวม หมวกนะครับผมหรือว่าสวมร่มที่คนญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่า คัตสะนะครับผม ไปใส่ร่มให้องุ่นกันนะครับผมไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมไปเลย
ห่ออีกแล้วนะคะชัยมัสกัตจะห่อนี่ลูกนี้สวยงามนะคะ นี่วิธีห่อไม่ให้น้ำมันเข้าค่ะเวลาฝนตก ลูกจะได้ไม่เน่านะคะ ห่อแล้วก็กางร่มด้วยค่ะ นี่ทำให้ดูหนึ่งพวง เห็นไหม ฝนตกทุกวันองุ่นมันจะได้ไม่เป็นหวัดนะคะ
เอาจริงๆเป็นหวัดหรือมันเป็นอะไร
จริงๆน้ำมันหยดเข้าไปโดนลูกมันก็เน่าอะค่ะ
อือหือ
เนี่ยเราทำให้เพื่อไม่ให้มันโดนน้ำ สองพวงนี่เห็นไหมคะ
มาดูกัน
ลูกมันเริ่มโตแล้ว
เลยนะครับ เตรียมรอรับน้องๆจากสวนเลยนะจ๊ะอีก2 เดือน
ได้กินแน่ใช่
ใช่ไหม ได้กินแน่หวานกรอบหอม
พวงละ 2,000 เยนนะคะเนี่ย
อือหือ เตรียมตัวจัดส่ง
2,000 เยนก็หลายตังก็600-700 700นะดูกัน
อือหือ
นี่เห็นไหมคะสวยงามสองพวงเป็นสังเกตนะคะโอเคไหมค่ะ
โอเค
สวย ไปละ
นี
ไป่ถ่ายยายป้านั่นด้วยค่ะ
อันนี้คือบุคคลที่ สวัสดีคนอ้วน
สวัสดีชาวโลก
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 ทักเป็นภาษาเกาหลีหน่อย
อันยองอาเซโย
โอ้ย
อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
อ้าวอยู่ญี่ปุ่นเหรอคะ มาจากเกาหลีนะคะ
คนเกาหลีนะคะอันยองเซโย
นี่คือทั้งหมดนะคะ เตรียมตัวรอน้องๆ ขณะนี้เวลา6 โมงกว่าๆเราเริ่มทำงานกันแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย
เป็นไงบ้างครับผมกับการทำงานในการห่อ ผลองุ่นและใส่ร่ม เพื่อไม่ให้ องุ่นโดนน้ำนะครับผมจากละอองฝน ที่มันตกลงมาครับจาก กิ่งก้านที่มันย้อยหยดจะหยดใส่พวงองุ่นทำให้เป็นโรคหรือว่าเบลกี้หรือว่าเป็นพวก สารทำให้องุ่นเสียและเน่านะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามกับคลิปนี้ในการห่อองุ่น ไซมัสกัตโตนะครับผม เป็นกำลังใจดีให้กับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันสวัสดีครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ปิ๊งปองปิ๊งปอง
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this.